ตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่มาทำตั้งนานแล้ว
ไม่เคยรู้ว่าตัวเองปวดตรงนี้ด้วย ตรงนี้เยอะเลยค่ะ ทำตรงสะบักแต่ว่ารู้สึกไปถึงบ่าเลย
เราก็จะใช้พลังงานคลื่นแม่เหล็กเนี่ยกระตุ้นลงไปที่เส้นประสาทนะคะ
มันเบาลงไปเยอะเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอชื่อหมออันนานะคะเต็มนุรักษ์นะคะ เป็นหมออายุรแพทย์นะคะเฉพาะทางเรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยที่มาที่คลินิก เอช เอ็กซ์ นะคะ ก็เพราะว่ามีอาการปวดคอบ่าไหล่มากเลยนะคะ ก็ด้วยลักษณะของการทำงานนะคะ จะต้องมีการทำอัลตราซาวด์หัวใจคนไข้อะค่ะ ซึ่งลักษณะท่าทางในการทำเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสจะเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณนี้เยอะอะค่ะเพราะว่าการที่เรามีการปวดคอบ่าไหล่อะมันจะกระทบกับการทำงานทำให้เราไม่สามารถโฟกัสในการดูแลคนไข้ได้ ก็อยากจะหายจากโรคนี้สักทีอะค่ะ
เราก็จะใช้พลังงานคลื่นแม่เหล็กเนี่ยกระตุ้นลงไปที่เส้นประสาทนะคะ ซึ่งเส้นประสาทของคนเราเนี่ยมีหน้าที่ทั้งเป็นเส้นประสาทรับความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกเจ็บปวดร้อนหนาวนะคะ แล้วก็เส้นประสาทสั่งการไปที่กล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราก็ใช้เครื่องนี้กระตุ้นเนี่ย เราจึงสามารถกระตุ้นได้ทั้งเส้นประสาทที่รับความรู้สึก สามารถช่วยลดปวดได้ ลดอาการชาได้นะคะ รวมไปถึงตอนที่เรากระตุ้นไปที่กล้ามเนื้อเนี่ย มันก็จะช่วยสั่งการให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการหดแล้วก็คลายตัวนะคะ ก็เลยสามารถเอานำมาสลายจุดกล้ามเนื้อที่มันแข็งเยอะมากๆได้นะคะเนาะ
รู้สึกว่าแบบมันลงไปถึงจุดที่เรารู้สึกปวดมากๆจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ปวดเลยนะคะ
ตอนแรกคิดว่าตัวเองปวดบ่านะ แต่พอมาใช้เครื่องนี้แล้วแบบกลายเป็นว่าอ้าวจริงๆเราปวดสะบักมากกว่า เจ็บน้อยมาก ตอนนี้รู้สึกแบบเบาสบายขึ้นนะคะ คือปกติจะรู้สึกว่ามันหนักหนักอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลย แต่เราก็แบบเออพยายามอดทนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่มาทำตั้งนานแล้ว เพราะว่าแบบพอทำเสร็จมันเบาเลย แล้วก็แบบมีนวดผ่อนคลายด้วย คือฉันรู้สึกว่าแบบสบายมากๆ เหมือนมาสปาจริงๆแล้ว นี่คือมารักษานะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าทุกๆคนเนี่ย โดยเฉพาะคนไข้หลายคนนะคะ มีอาการแบบนี้มากจนแบบบางทีปวดหัวจนทำให้เกิดเป็นไมเกรนเลยหลายอย่างเลยอะค่ะ จริงๆแค่เรามารักษาค่ะ เราอาจจะคิดว่ามันไม่หายหรอก ยังไงก็จะต้องอยู่กับเราไปตลอดอะไรเงี้ย คอยแบกมันไว้บนบ่า แต่จริงๆแล้วค่ะ พอเรามารักษานะคะ มันสามารถทำให้เราดีขึ้นได้ค่ะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกเนี่ยสามารถที่จะกลับไปทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม